นี่ค่ะบักพร้าวยุคโควิดพี่น้อง <laughs> อุปกรณ์ก็มีตลอดกับสู้ๆกับอัน กระป๋องน้ำที่กินแล้วนะคะกับอันกรรไกรเนาะพี่น้อง มีส่ำนี้ล่ะค่ะนี่ เบิ่งเอาเด้อค่ะนี่ สวัสดีค่ะพี่น้องนี่ล่ะบักพร้าวต้นบักพร้าวอัน อยู่ในห้องกักตัวเนาะพี่น้องเนาะบักพร้าวยุคโควิดก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะบักพร้าวขาดแคลนเนาะพี่น้องเนาะต้นบักพร้าวขาดแคลน เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีเฮ็ดกันค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดอัน <laughs> กักตัวอัน ได้มื้อที่10แล้วค่ะได้มื้อที่10แล้วเนาะเฮ็ดดอกไม้เห็นบ่เฮ็ดดอกไม้เฮ็ดกุ้งเฮ็ดหยังจนเต็มอัน หัวที่นอนหมดแล้วค่ะ มื้อนี้ก็สิพามาเฮ็ดหยังมาเบิ่งเด้อค่ะ แต่ว่าถ่ายไกลๆนี่ล่ะค่ะมันถ่ายใกล้บ่ได้ดอกมัน อุปกรณ์เพิ่นบ่ครบค่ะ อุปกรณ์เพิ่นบ่ครบก็เฮ็ดอัน มื้อนี้สิพามาเฮ็ดต้นบักพร้าว ต้นบักพร้าวหยังติพี่น้อง อันเห็นหุ่งบ่เนาะ ถ้าปิดก็มืดโพดเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าปิดก็มืดโพด เปิดเพิ่นโลด เห็นบ่ค่ะ <laughs> โอ้เห็นมันนั่นไกลโพดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็บ่เป็นหยังดอกการ นั่งเฮ็ดอยู่ในห้องนี่ล่ะ อันดีนะมันยังมีหลอดเฮ็ดพี่น้อง เดี๋ยวสิอันได้ยินบ่ค่ะได้ยินบ่ เดี๋ยวสิพามาเฮ็ดอันต้นบักพร้าวเดี๋ยวเฮ็ดแล้วสิให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็ตัดหลอดไว้ อัน เอ้ยขาดซ้ำ <laughs> โอ้ตัดไปตัดมาขาดพี่น้อง ตัดไปตัดมาขาดจ้อย มืดบ่ใครเห็นหุง ตัดเล่นๆหัวๆไปพี่น้อง เล่นๆหัวๆไป แก้เส้น มาค่ะสิพันให้เบิ่งใกล้ๆกันบัดนี้ อันนี้สกอตเทป เดี๋ยวสิพันให้เบิ่งใกล้ๆ สิเฮ็ดต้นมันได้บัดนี้ อัน ดอกเพิ่นก็แล้วแล้วพี่น้อง เพิ่นก็สิได้จังซี่ล่ะค่ะ นี่ใบเพิ่นก็แล้วแล้วนี่ ใบเพิ่นก็แล้วแล้ว เดี๋ยวสิพันให้เบิ่ง แล้วก็แยกไว้ก่อน1 2 3
One, two, three, come on!
ได้ล่ะ อีกหลอดนึงจ้ะ นี่พี่น้องอันนี้สิเฮ็ดต้นเพิ่น สิเฮ็ดต้นเพิ่น สิเฮ็ดต้นเพิ่นก็สิได้พันสกอตเทปไว้ เพิ่นบ่มีอุปกรณ์เนาะค่ะก็เลย นี่ล่ะได้ส่ำนี้ล่ะอุปกรณ์
One, two, three, come on!
ติดหมองพี่น้อง ติดหมอง ติดหมองติดหมอง ใช่หรอสกอตเทป ติดคักๆโลดพี่น้อง อันนี้ก็สิมาใส่ดอกในเพิ่น ต้นมะพร้าวแห้งยุคโควิด เปลี่ยนสี นี่แหละพี่น้องแล้ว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 มาเบิ่งบักพร้าวข่อยได้จักต้นพี่น้องนี่มาเบิ่งนี่ต้นบักพร้าว <laughs> บักพร้าวยุคโควิดเนาะพี่น้อง <laughs> ต้นบักพร้าวยุคโควิดนั่นล่ะเดี๋ยวพ้อกันใหม่นะคะพี่น้องเนาะสวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีเบิ่งแล้ว โอ้ยเฮ็ดจนว่าเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย